ความเดิมตอนที่แล้วบัค มีดบัคนี่เป็นมีดจาก อเมริกันเงินเก็บทองซื้อของเล่นได้ เป็นอย่างดี และมีดตัวนี้ที่ผมซื้อเข้าไปนี่ ผมก็ถูกใจมากๆเลยนะสารคดีมีคม มีดแบรนด์จีนไม่ได้มีแค่ซาเลนมู หรือแม้กระทั่งมีดแลน มีดกันโซ่ เป็นมีดแบรนด์จีนที่ ถูกพัฒนาแล้วก็ขายได้ดีมากๆที่เมืองไทย มีดกันโซ่ มี sub-brand ด้วยนะครับ เราจะเรียกมันว่า Firebird Firebird ก็เป็น sub-brand ของกันโซ่ คือผลิตแบรนด์สินค้าอีกตัวหนึ่งเข้ามา คือว่าง่ายๆนะ มีโตโยต้าก็มีเล็กซัส อะไรประมาณนี้ มีกันโซ่ ก็ต้องมีตัวย่อยลงมา ซึ่งอาจจะเป็น Firebird Firebird ผลิตสินค้ามาในหลายๆรุ่น และซึ่งดูจากคุณภาพงานจากที่ผมได้สัมผัสมันมานี่ คุณภาพก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกัน หรือแม้กระทั่งสองโรงงานนี้ก็ยำผลิตกันอยู่ที่เดียวกันแล้วครับ วันนี้เรามาพบกับ มีดกันโซ่ Firebird F เจ็ดห้าเก้า เอ็ม มีดรุ่นนี้ที่ผมจับดูแล้ว รูปร่างหน้าตาจะละม้ายคล้ายกับมีดค่ายแมงมุมที่จะเป็นรุ่นของ เดลิก้านะ ที่มันเป็นตัวเล็กกว่าเอนดูล่า น้ำหนักดี รูปร่างหน้าตาก็ละม้ายเลย ฟังจากหลายๆคนที่มองจากระยะไกล มันคล้ายมาก ผมเห็นครั้งแรกนี่ ผมนึกว่าเป็นสไปเตโก้เดลิก้าที่ผมเคยมี ผมดูแล้วนี่ ผมต้องไปซื้อสักเล่มแล้ว พอดูจากลักษณะของใบมีดแล้ว ดูมันมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนจริงๆ ชีวิตผมจะเริ่มมั่นคงขึ้นแล้ว หลังจากที่มีมีดเล่มนี้ มีดเล่มนี้ใช้วัสดุ สี่สี่ศูนย์ ซี ในการทำใบมีด ซึ่งจะเป็นใบมีดที่มั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืน เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน มีดเล่มนี้ ใช้วัสดุ คือเรียกว่าเป็นกลุ่มคลาสสิกเลยทีเดียว สี่สี่ศูนย์ ซี นี่เรียกว่า เรียกว่าสมัยก่อนเรียกว่าเป็นเหล็กเยอรมันกันเลยทีเดียว เป็นต้นตำรับของ เหล็กที่เราอยากจะได้กันในกลุ่มมีดของแมงมุม เช่น เอส สามสิบ วี เอส สามสิบห้า วี เอ็น เอส สี่สิบห้า วี เอ็น สี่สี่ศูนย์ ซี นี่เรียกว่าเป็นมีดปฐมบทเลย สำหรับคนที่เข้ามาในวงการมีดพับหรือสนใจงานกลุ่มสะสม คุณอาจจะต้อง มีวัสดุตัวนี้ติดเอาไว้ที่บ้าน ก็อย่างที่ผมว่าถ้าคุณเป็นนักสะสมแล้ว ไม่ว่าคุณจะสะสมโมเดล มีด หรือคุณจะ สะสมจากโลหะที่ใช้ในการผลิต สี่สี่ศูนย์ ซี นี่นับวันนี้ หายากขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญได้ ราคาค่าตัว ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า ถ้าราคานี้คุณยังไม่สบายใจผมแนะนำ ให้คุณอย่าเพิ่งเข้ามาเล่นในวงการนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เรียกว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดแล้วคือคนขายนี่ แทบจะไม่มีอะไรจะแดกแล้วราคานี้นะครับ ถูกมากเขาทำเขาพยายามทำให้ให้ให้มันถูก ถูกจริงๆนะ พูดตามตรงเลย และนี่ก็เป็นมีดที่มีระบบล็อกแบบ back lock ซึ่งเราอาจจะ เอ่อหาหาไม่ได้ง่ายในมีดกลุ่มที่ทำที่จีน มีดกลุ่มที่ผลิตที่จีนส่วนใหญ่ เกือบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยระบบล็อกจะเป็นแบบไม่ liner lock ก็ frame lock ระบบล็อกแบบโบราณโบราณนะระบบล็อกแบบ back lock นี่เพิ่งจะเข้ามาในช่วงหลังๆระบบ back lock นี่มันทำให้เราสามารถเปิดปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา เราสามารถย้ายคลิปได้ด้วยไปทั้งด้านมือซ้ายหรือคุณจะถนัดซ้ายถนัดขวาก็สามารถทำได้ เราสามารถ พับเก็บได้โดยใช้มือข้างเดียว แล้วแต่คุณผมทำให้ดูแล้วว่าเราพับกันได้ยังไง สนนราคาค่าตัวกับคุณภาพของงานเอ่อ มันสวนทางกันอย่างแรง ผมว่า มีดเล่มนี้ราคามันถูกเกินไป มันอาจจะต้องมีการปรับราคาขึ้น ในข้างหน้านี้แน่ๆเลยเพราะราคาสินค้าในตลาดโลกเราก็ก็ขึ้นกันมาเกือบทุกตัวละไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ค่าแรง ทุกอย่างขึ้นหมด ยกเว้นค่าแรงขั้นต่ำไม่ขึ้น ราคาสินค้าก็แพงขึ้นเรื่อยๆเอาเป็นว่าถ้าคุณสามารถตัดสินใจซื้อมันได้ ภายในล็อตนี้ราคาก็ยังจะคงอยู่ตรงนี้ เพราะเราก็โดนปรับราคาขึ้นมาเหมือนกันเราก็ต้อง ดำรงชีวิตอยู่ให้ได้ ถ้ามีดเล่มนี้คุณยังไม่สนใจ ก็ติดตามดูรายการนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองไปเลือกดูว่า ผมจะซื้อสีอะไรดี แต่ที่แน่ๆนี่สีส้มผมยังไม่มีอาจจะต้องโดนแน่ๆ ราคาเท่านี้ไม่มีปัญหาเลย ตราบใดที่มันยังราคานี้ ผมยังซื้อเล่นได้
สารคดีมีคม